พี่น้องป้องปาย สารพัดที่ฉันจะซื้อมาปลูกในสวนฉันนี่ สารพัดดอกไม้ ดอกเนี่ยมันก็ขยายเอง สวยงาม สวยงามเนาะพี่น้อง มันงอกเอง ดูมันสวยพี่น้อง มันออกมาเป็นกออย่างเงี้ย สวยงามอร่ามเรือง สวยเนาะ เดี๋ยวไปดูชื่อ จักมันชื่ออะไร สวยงาม เจ้าต้นนี้ก็ ดอกกะใบ ใบกะดอก ใบก็มีอยู่นะนี่ แต่ดอกจะใหญ่กว่าใบ มันก็เลยดูสวยไหม ต้องปลูกเป็นพุ่มเลยจะสวย แดดก็ดีดีพี่น้อง จักสามีเอาต้นอันนั้นจะไปไว้ไหน แดดดีดีพี่น้อง แดดดีงามพระรามแปด ฉันเป็นใช้แฟลชพ่อหนาม แกดูพี่น้อง พี่น้อง ดูทิวลิปสิคะพี่น้อง นางสวยเหลือเกิน สวยไม่แบ่งใครเลย ทิวลิปอะ สวยไม่เผื่อแผ่ชาวบ้านเลย สวย สวยเลิศ สวยเลอ สวยอยู่คนเดียวนะ สีเนี่ย สีปูนขมิ้น สวยมาก ต้นนี้สวยทุกปีด้วยนะ สงสัยอยู่บนนี้ไม่มีใครมา หัวไม่มีปัญหาหรือเปล่า สวย สวย สวยนะ ดูกัน ดูกันใกล้ๆ ซูมกันใกล้ๆ ไปเลยจ้ะ ซูมกันใกล้ๆ ไปเลยจ้ะ อันนี้แดด เรื่องของเรื่องอะ ฉันทำงาน <coughs> ตาม โอ้ เกลียดเสียงเจ้าของดิ เนี่ย ต้นนั้นเนี่ย มันเป็นหนามทิ่มมือ แต่ว่ามันสวยพี่น้อง แหบมหาเสน่ห์ไหมนี่ แหบน่ารำคาญหรือแหบมหาเสน่ห์ อันนี้ถั่วลันเตา พี่น้อง สวนฉันก็สวยแบบรกๆ แต่ก็สวยอยู่เด้ ไปดูทิวลิปฉันพี่น้อง นี่แหละ อย่าไปรอเลยพี่น้องป้องปาย อันนี้ดอกอันนั้นเขาให้ <coughs> มายังไม่ออก ไอ้ต้นนี้ระยะมันก็สวยดีเนาะ พี่น้อง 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 เบิ่ง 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 ทิวลิป ทิวลิปที่มันหลงเหลือ ที่จริงมันจะมีเต็มเลยนะ เนี่ย โอ้ มันก็ออกดอกดีอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ฉันไม่ได้ขุดมันออกนี่ ฉันอยากให้เห็น <coughs> ฉันอยากให้เห็นจริงๆ ไง ภาพจริง มันสวยมากเลยนะ ดูอะ มันสวย สวยมากๆ แต่เห็นดอกจริงอะ จะรู้ว่ามันสวยมาก จนกำลังออกตุ้มๆ เต็มเลยนะ ฉันคิดว่าปีนี้ อ๋อ ดูสีมันวะพี่น้องป้องปาย แกดูเถอะ จะว่าฉันขี้โม้ ดูเถอะ มันก็ออกพอกระหล่อมกระแหลมอยู่เด้จ้ะ นี่ แกดูสีนี่ มา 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 มาชมกันนี่ ฝาแฝด <laughs> งามเลิศ งามลือ งามไม่แบ่งชาวบ้านก็ทิวลิปนี่แหละเนาะ ขอบใบหยิกๆ สวยไหม สวย เห็นไหม ดอกตุ่มๆ กำลังบานจ้ะ เอ้ย <laughs> กำลังมีอยู่เด้ ฉันนึกว่าแต่จะไม่ได้เห็น โอ้ย ก็คืออยู่เด้ พี่น้องป้องปาย ฉันนึกว่าหัวเสื่อมสลายหมดแล้ว ถ้ามันออกเต็มสวนนี่นะพี่น้อง สวนทิวลิปย่อยๆ ฉันเลยแหละจ้ะ สวนฉัน คุณสามีเขาวางแผน เฮ้ย งาม กอไผ่เหลือง เดินมาไลก็แฮปปี้มานั่นนี่ มาหลงอยู่ปนกับ <laughs> ไม้ไผ่อยู่ ปลูกก็ทั่วสวนไปจ้ะพี่น้อง แล้วเจ้าดอกสีฟ้าเนี่ย เขาขยาย เนี่ย สีนี่สวยเนาะพี่น้อง ตรงกลางเป็นสีโอรส นี่นะ นี่ ปีนี้ขยายแบบดีงามพระราม 8 มาก <laughs> พอดีว่าไอ้นี่ไงพี่น้องป้องปาย เรื่องของเรื่อง ที่จริงฉันต้องเข้า 7 โมงครึ่งใช่ไหม เลิกบ่าย 3 ครึ่ง ก็พอดีว่าเพื่อนร่วมงานป่วย เพื่อนร่วมงานที่เขาจะต้องมาสองรอบอะ เช้ากับบ่ายอะ เขาเป็นไข้ เขาไม่มาไม่ได้ พอเขามาไม่ได้ปุ๊บ แผนก็ต้องเปลี่ยนไป แบ่งทำ อย่างฉันเข้ายาวไปถึงบ่าย 3 ก็ตัดทอน งาม ไก่ก็รอเจ้าของ เจ้าของยังไม่ตื่นนอนเลย พี่น้องป้องปาย บ่อปลาขุดเอง กอไผ่ก็กำลังขยับขยาย <laughs> ดีงามพระราม 8 พระราม 9 สวยไหมพี่น้องป้องปาย ทิวลิปจ้า ในวันที่แดดดีๆ สวยบ่ สวยบ่ เดี๋ยวฉันจะตั้งกล้องกันเด้อ สวยเนาะ นั่งข้างๆ ทิวลิปกัน โอ้ย ไปโดนหัก ไหนล่ะ นี่ เห็นไหม ดอกมันจะเป็นกลีบๆ เป็นไฟ เขาเรียกอะไรนะ กลีบดอกมันจะเป็นอย่างเงี้ย สวยงาม โอเคอยู่เนาะ ดีงามพระราม 8 อยู่เนาะ <laughs> หัวก็ฟูๆ หน่อย ทั้งฟูทั้งหงอก นี่ฝาแฝดสีเหลือง นี่แหละชีวิตคน ชีวิตฉัน โอ้ ดอกเชอรี่ฉันก็ออกดอก หันไปดูกันเด้อ นั่น นั่น ต้นเชอรี่ นั่น ออกดอกแล้วจ้ะ ป๊าด ดอกทิวลิปนี่มันสวย มาดูของจริงแล้วจะรู้ว่ามันสวยงามมากเลยจ้ะ ผีบ้า <laughs> ผีบ้าอยู่คนเดียว แดดดีงามพระราม 8 เห็นดอกทิวลิปไหมนั่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ <coughs> เออ อย่างงี้แม่เนาะ นี่ มา เห็นดอกทิวลิปฉันไหม นั่งเอาวิตามินดีพี่น้องป้องปาย เป็นยังไงกันเด้ง <laughs> นั่งเอาวิตามินดีกัน อ่ะ เห็นดอกทิวลิปไหมนี่ เดี๋ยว ส่องยังไงมันจะเห็นทิวลิปดีกว่านี้ เห็นคนด้วย เห็นทิวลิปด้วยนะ เออ อย่างนี้ นี่มะ เออ นี่ ผีบ้าอยู่คนเดียวนี่แหละ อย่าไปแคร์ อย่าไปแคร์ว่าใครจะมองว่าผีบ้าอยู่คนเดียว นี่ ชมดอกทิวลิปไปด้วยจ้า <laughs> ปกตินะ ฉันเข้า 7 โมงครึ่ง เลิกบ่าย 3 ครึ่ง แล้วก็พอดีว่าเพื่อนลางาน เพื่อนลาป่วย ก็เลยต้องไปสองรอบ เพราะว่าคนที่เขาลาป่วยอะ จริงๆ เขา ลบให้ดูทิวลิป จริงๆ เขาต้องมาสองรอบ ขากล้องมันเอียงหน่อยๆ เนาะ ตั้งอย่างนี้แล้วกัน หัวมันบังเนาะ ถ้าตั้งอย่างนี้ อ้าว ก็เลยบังเลยเนาะ ก็เลยแบบว่า ต้องไปทำแทนเขา ให้มันเถอะ ไม่มีลูกมีเต้า <laughs> วิตามินดี <laughs> เพื่อนบ้านมอง ใครว่าใครมองก็ช่าง มีตาก็มองไปเถอะเนาะ ฉันนั่งเล่นคนเดียวฉัน เอาวิตามินดีพี่น้องป้องปาย แต่อยากเห็นทิวลิปดาเลยตั้งเอียงๆ หน่อย นั่นแหละ แล้วก็เลยต้องไปแทนเขา บ่าย 3 ก็ต้องออกจากบ้านละ หิวข้าวเดี๋ยวจะไปกินข้าว แดดดีพี่น้องป้องปายเอ้ย แดดเหมือนหน้าร้อนเลย แต่ว่าน้ำแข็งก็ยังคงจะยังไม่ไปไหนดอกจ้ะ ต้อง 15 พฤษภายังจะมั่นใจว่า นั่งเอาวิตามินดีเนาะ <coughs> ทิวลิป ฉันไม่ได้ขุดแล้วปลูกใหม่ ฉันก็เอาหัวเก่าทิ้งไว้เลย มันก็งาม รอดตายบ้าง รอดหนูแทะบ้าง รอดน้ำท่วมหัวเน่าบ้าง ก็พอได้ดูดอกเด้จ้ะ พอได้ดูสวยงาม เดี๋ยวเริ่มร้อนก็จะเริ่มย้ายแล้วจ้ะ เข้าร่มเถอะไปร้อนแล้วเด้ แดดร้อน แล้วจะไปกินข้าว ต้องนอนดะนี่วันนี้ โอ้ พรุ่งนี้ก็ไปเข้ากะบ่ายอีก เปลี่ยนเป เปลี่ยนจากกะเช้า เปลี่ยนจากกะเช้าเป็นกะบ่าย นั่งเข้าร่มก็จิหนาวอีกแล้วเนาะ ดอกแอปเปิลก็กำลังกั้น นี่ สวยบ่ สวยอยู่นะเนาะ อยากเห็นคนก็อยาก อยากเห็นทิวลิปก็อยาก ในรูปอะนะ ถ้าเข้าร่มก็จะหนาวหรือเปล่า เย็นๆ ตากแดดก็ร้อน ไปนั่งก็มีที่นั่งอยู่เด้นะ ไปนั่งก่อนเด้อพี่น้อง นี่ ตรงนี้ก็อีกพุ่มหนึ่งเห็นไหม สวยเนาะ สวยงาม สวยงามพี่น้องป้องปาย มา มานั่งคุยกัน นั่งคุยคนเดียว พี่น้องป้องปาย ฉันตื่นตี 5 กว่าๆ ก็คงจะพอได้อยู่มั้ง ไม่ต้องนอนหรอกมั้ง แล้วก็ไปเข้าบ่าย 3 อีกเนาะ นั่งเอาวิตามินดีพี่น้องป้องปาย เห็นม้านั่งใช่ไหมเนี่ย นี่ สวนฉันก็เป็นงี้แหละจ้ะ ไม่ใช่สวนหรูหราอลังการดอกจ้ะ สวนคนจน ไม่ได้ลงทุนดอกจ้ะ หินนี่เขาก็ให้มาฟรีก็ไปขนเอา ก็วางปูกันไปตามประสาสองเฒ่าฉันแหละจ้ะ สวนคนจน อันนี้ต้นถั่ววอลนัท กินไม่อดไม่อยาก ถั่ววอลนัทกินไม่หวาดไม่ไหวดะพร้อม ทั้งกินทั้งแจกจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ